นะครับเพียงแต่ตั้งจิตตามนะครับ บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะน้อมถวายเครื่องสักการะมิตรให้กับ พยดาเจ้ามหาโพธิสัตว์เจ้า และ บุรพกษัตริย์ธิราชเจ้าทุกพระองค์ สูปพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสาลีนังอุทกังวรังอาคัจฉันตุปริพันชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะ สัพพทุขา วินาศสันติสัพพพยวินาศสันติสัพพโรควินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพรหมเตเชนะ เทวเตเชนะทิวาตปฏิอธิโจรติมาภาติจันทิมา สันนโทคติโยตปฏิ หายีตปฏิ พรหมโน อัตถสัพพะมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวัชเชนะโหสุวัติโหตุสัพพทาสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาโภนิรันตรังสัพพกัมมังประสิทธิเมสัพพสิทธิภวันตุเม